อำพลแกไม่ยิงครับวันนี้จะส่งแกจ่ายอย่างเดียวนะครับ ไปครับล็อกไปสวยครับไปแล้วกันแล้วก็ลูกนี้ครับแล้วก็ชาติวัฒศาสตร์โอ้โหสกิดลูกนี้เป็นเหลืองเลยฟาวล์นะครับหมายเลข7นะครับ เป็นสกิดลูกนี้ครับเสียจังหวะ ก็เป็นราชาตี แม่ณัฐวุฒิแกกระชากไปสวยครับอ๋อกำแพงจะต้องฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ ต้องฟังสัญญาณนกหวีดจากอาจารย์นะครับผู้ตัดสิน ไม่ตรงกรอบครับ <laughs> เสียต้องบอกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ โอ้ยอัมพลครับ ยังยิงไม่ได้อัมพลวันนี้นะครับ ร้านทองไม่หลวดบอกถ้าอัมพลยิงไม่ได้จะ ขายไปให้กับเดชาแท็กเตอร์นะครับ ได้ยินว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> ร้านทองไม่หลวด2นะครับ โดยเสียโต้ครับคุณจิรา จุฬาสุวรรณนะครับ คนที่มีแต่ให้กับให้นะครับขาดทุนไม่ว่าขอให้ข้าได้ส่งทีมร้านทองไม่หลวด2นะ ครับ อำพลแม่ลูกนี้เกือบได้ครับสวนกลับแล้วยิงสวนไปไม่ตรงกรอบครับทางด้านนฤมิต อยู่ที่อำพลครับ หรือว่าคาโดเกชาพวงมณี เกชาเนี่ยเป็นนักเตะฝรั่งเศสนะครับ แต่ถ้าไปอยู่ต่างประเทศแกจะเป็นเศษฝรั่งนะ เดี๋ยวดูภาพช้าว่าใครยิงครับ เกชายิงครับผมนึกว่าอภพลยิงครับ เกชาพวงมณีนะครับ หมายเลข9ครับ แกฉลองรองเท้าใหม่แล้วครับเกชา อยู่ที่ชาติชาติชาติโอ้ยเป็นเงือกครับ เชียร์รู้เชียร์ข้างไหนครับเสียโต้ สรุปแล้วเชียร์ข้างสนาม ไหลสวยครับทางด้านปัทวุฒิโอ้โหเกชาสวนกับชาติที่เกชาดึงจังหวะเกชายิงไกลลูกนี้ นรมิต มาตามช่องไล่มาอย่างนี้นรมิตโอ้โหทำให้ลึกไปหน่อยครับทางด้านลีอา ชาตรี ไปที่อภพลไหลที่ชาตรีอภพลแล้วยิงลูกนี้โอ้โหอภพลทำได้แล้วครับโอ้โหครับ มารับรางวัลกับพ่อปายนะครับหลังเล่นเสร็จนะครับอภพล ลูกอม2ก้อนนะครับ โอ้ โดนอีกหนึ่งเหลือง แม่ครับผู้เล่นในสนามต้องออกมาก่อนนะครับ เสียโต้งบอกว่าโอ้ยมันว่าน่าโดนเลยใบเหลืองนะเสียโต้งบอก ไม่เป็นไร2เหลืองก็100นะครับ อยู่ที่ตายครับ แกใจร้อนรีบไปหน่อยหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่รัฐการ ยุทธนะครับ รายุทธ รายุทธ นรมิตนะครับเข้าไปเอาบอลครับ ไปให้นรมิตครับ ยิงลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ธีรชัย พัฒนา ดูครับเล่นที่บอลครับ ธนินก็คล่องเลยทีเดียวธนิน ธีรชัยยิงไกลนี่ก็ไม่ตรงกรอบ ชา รายุทธยังได้อยู่สรายุทธแล้วก็เอาไปแทรกข้างหลังนิดนึง <laughs> ข้างหลังครับ แต่ไม่ได้ว่าอะไรครับสรายุทธนี่ก็ถอยมาเลย ผู้สินก็นับนะครับเพราะว่าพร้อมที่จะเล่นนะครับ นรมิต วน3 รอบ ไปแล้วครับ ธีรชัยไม่ทันครับลูกนี้ อ้าวแทงกันหลังเลยครับนาฏการนะครับ อยู่ที่ตายครับ
เต็งเต็งเต็งได้ถ่ายรูปเขาไหม ได้ถ่ายรูปเขาไหม
นาฏการขาอ่อนไปเองครับไม่มีอะไรครับลูกนี้ขาอ่อนครับเป็นโชว์การขาอ่อนรักกันมากครับคู่นี้ ชาครับให้เราสวย นาฏการประชานาฏการ โอ้ยครับ มั่วไปหนึ่งดอก นั่นอะไร อาชารายุทธให้มา โอ้โหโอ้ครับแม่แก ดูครับโอ้โหดึงสวนแล้วก็มั่วไปโอ้ยที่ทำมาน่ะหายหมดเลย พลิกมาสวยครับจะส่งไม่ดีครับ อาชา เขาตัวแกกันสบายใจเลยครับ4 วินาทีนะครับเนี่ยไม่ใช่ใจเย็นตึ๊บนะครับเปอร์เซ็นต์ก็จะนับนะ ดูครับตายแกจี้นะครับจี้ เอาละครับ โอ้โหต้องชมซ้ำตัวครับพัฒนาในแก้ว นี่ครับแล้วก็นี่ขาอ่อนไปเองครับ ลูกนี้ครับ ให้มาที่ประชาไหลสวยโอ้ยเกือบดังแล้วครับสรายุทธนี่ประชาแกไหลดีแล้วแต่ว่าสกัดได้ กิติยา ธิวานนท์ รายุทธ รายุทธธนิน ให้ไปลูกนี้รับได้ครับไม่ได้เจตนาส่งเป็นการสกัด ราการ รายุทธ การดึงให้มา ที่ทิวานนท์ โอ้ท่านนินเอาไปอยู่ครับลูกนี้ ไม่ใช่มีโอกาสแกไม่ยิงครับแกไหลมาให้เพื่อนด้านในลูกนี้ช้าไปที่เก้าแล้วโดนสวนกลับแล้วมีโอกาสจังหวะลูกนี้ต้องโอ้โห ติดนิดนึงครับ แม่เสาตัวมันสกัดไปนิดนึงครับเป็นพัดบอล ที่ธนายุทธ เรียนดีครับสวนกันแล้วธนิน โอ้โห เอาแล้วครับ ให้มาแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ครับหมายเลข9ครับทิวาดลเย็นจิตครับ ก็พยายามครับ อย่าชุบลงไป จริงๆเสียประตูเมื่อสักครู่นี่ไม่เกี่ยวกับประชานะครับไปเปลี่ยนแกออกทำไมเนี่ย พยายามใช้จิ้มออกไม่ได้ครับ อยู่ที่วานนท์ครับคนทำประตูตีไข่แตกให้กับหลังวังเลยครับ เราดูครับประสิทธิ์ สิทธิ์ยิงไกลเหมือนกันครับไกลมากครับไกลไกล โอ้โหมันเป็นคอเหมือนกันชาตรี ชาตรีครับมาจากบ้านไผ่ด้วยนะครับ ไปติดครับเดชามาอาบุญอาบุญลายามา โอ้ชาตรีเอาจนได้ชาตรี แกหลอกจะให้อำพล แกหลอกครับ ทอง2 บาทใช่ไหมครับทอง2 บาทนะฮะเดี๋ยวเขาไปรับรางวัลกับเสียต้องนะครับทอง2 บาท เกียร์ช้าครับ ให้ตรงนี้มาที่ชาตรีอภพล <laughs> ตรงนี้ มันออกไปก่อนนะครับ ไม่โดนใคร ไม่โดนใครนะครับไม่เป็นประตูใช้มือขว้างออกมา <laughs> ไม่โดนใครนะครับ ถ้าโดนผู้เล่นคนที่สองเนี่ยเป็นประตู ครับ เจ็บครับเชิญโค้ชนะครับเจ็บข้อเท้าครับ แกเจ็บข้อเท้านะครับ ข้างซ้ายแกชาข้างขวากาแฟครับตรงกลางในโอวัลตินนะครับ อาชายบอกว่าชาเลยครับ
เค้กช็อกโกแลต
ดูท่าเดินนี่ เขาบอกเวลากินอย่างกับทหารเวลาทำงานอย่างกับกายภาพบำบัดครับมันเป็นยังไง เจ็บจริงๆครับเมื่อสักครู่ครับเพื่อนนะครับ
พับดิเต็งพับดิ
ครับจริงๆเป็นคนที่แข็งแรงมากนะครับทำงานทั้งวันได้1,500ครับแต่ว่าบางคนเดินไปเดินมาได้5,000นะ อมรชัยครับ รัตการ ครับ อมรชัยไปได้อมรชัยแล้วก็ลงบอลแล้วไปโอ้โหเอาสบายเหมือนกันนะครับ เกชาดูรูปร่างสูงใหญ่ครับโอ้ยรองเท้าเหลืองคู่ใจเอาสบายเข้าใจว่าเป็นสนามหญ้าพอดูแล้วไม่ใช่ลุกขึ้นเล่นดีกว่า โอ้ครับอย่าเข้าใจว่าเป็นสนามหญ้านะครับ ไม่ใช่สนามหญ้าแล้วก็ไม่ใช่สนามปูครับเป็นสนามปูนนะครับ เกชาครับ เกชาครับรูปร่างสูงใหญ่ครับเกิดปีน้ำท่วมสูงยาวเข่าดีรูปร่างใหญ่ครับเกชาไหลมาให้บอลชัยบอลชัยแล้วโอ้ยเข้าไม่ทัน ประสิทธิ์ครับ หลังวังครับไม่ใช่หลังเขานะครับ ดูแกบอลลงด้วยโอ้โหเอาบอลลงของอมรชัยก็สวยครับไหลให้เกชาครับ เอาละจะมีโอกาสไปมายิงติดกันเลยเกชาสกัดออกไปก่อน ไม่เป็นไรครับสกัดไปก่อน โอ้โหครับ ฉีดยาครับ ฉีดยาให้หมอตายไปเถอะฉันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดี
เรียนจบแพทย์มาครับก็ฉีดยาครับ
ดี
บางคนก็จบวิศวะวิศวกะ
ผมมีกล้องวิดีโอนะพี่
กะเอา ไหลสวยครับแล้วก็ ว้าย กระน้อยสมควรมาร้อยครั้งพันครั้งแต่ครั้งนี้ขอไว้ก่อน
ไอ้ทุเรศ ไอ้ทุเรศ
แต่ครับ อัตการนี่ครับ มุมมันแคบนะครับ มุมมันแคบนะครับ 5-1ครับ อมรชัยหลอกครับแพ้ผลมันแรงไปครับ แต่คู่นี้สนุกครับถึงจะเป็นคู่สุดท้ายครับ อาจจะอยู่ดึกบ้างว่าครับ แต่ว่าก็คุ้มค่ากับการรอคอยครับคู่นี้สนุกครับคู่สุดท้ายเลย คนมีใจอยู่ไกลแค่ไหนก็ไปหามันต่างกับคนที่อยากจะจากลาต่อให้ห่างแค่เสาไฟฟ้าก็ไม่อยากจะเจอนะ บอลใจไหลมาครับไม่ถึงอบน รัตการไหล ครับเลี้ยงครับประสิทธิ์ไม่ดูครับลีลาครับ ไหลมาครับยังมีเวลาครับจิตวิทยาโอ้โหครับ วิทยาบางบอลดีวิทยา เกชาก็หลอกยังไง ทางด้านที่ร้านทำให้หล่นนะครับขอเวลานอก <laughs> บอลไม่เข้าใครออกใครนะ มาดูบอลนะครับบางคนอยู่บ้านเมียด่าครับออกมาจ่าจับบีบนะครับ โดนสองเด้งเลย ทอง2 บาทเสียต้องบอกยังยืนยันเหมือนเดิม <laughs> หมดเวลาครับชมกันต่อครับหมดเวลาพักเวลานอกนะครับชมกันต่อในสนามครับ อาจจะเพิ่มอย่าลืมนะพรุ่งนี้มีทั้งหมด6คู่นะครับผู้ชมครับ6คู่ครับพรุ่งนี้ พลแสงสุด ที่สรายุทธ อำพล ประชา โอ้ประชาครับแกครับโอ้ ดูนี่ โอ้โหต้องชมสาวประตูครับ อ่านขาด ระวังครับบางข้างหลังนี่เสียวนะครับ อำพลครับไปที่สรายุทธ วันกลับแล้ววิทยาให้มาสวย ยิงเลยออกไปดีกว่าครับธีรานนท์ ก็ยิ้มนะครับ ยิงไม่เข้ายิ้มได้ก่อนพ่อสอนไว้กันว่า เล่นโกลายลายตานะ โกลายก็นับเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนกันนะครับ กับผู้รักษาประตูนับเหมือนกัน โอ้ สุดท้ายแล้วพัด
ฮะ
9เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งหลังครับ ครับพรุ่งนี้เริ่ม6คู่นะครับพรุ่งนี้นะครับ5 โมงเย็นคู่แรกนะครับพรุ่งนี้ เอาแล้วนะครับมาตรการมาลุ้นกันโอ้ยิงเลยนะครับโอ้โหครับหลังจากที่พยายามมา3 ปีครับมาตรการก็ยิงประตูได้แล้วครับ โอ้โหมาตรการครับ เราจะทดเวลาอีกครึ่งชั่วโมงครับคุณเอง หมดเวลาการแข่งขันครับขอเสียงสวดๆเลยพี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังให้กับเวลาสองทีมครับเล่นกันได้อย่างสนุกสนานครับ ขอโทษขออภัยกันครับ ครับขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับโชคดีทุกท่านนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัย พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับวันนี้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ